พื้นขรุขระไม่เรียบแก้ไขยังไงดี
อ่ะฮ่าทุกคนสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ
เอาวันนี้มาทำอะไรว่ามาสิ
ผมมาโชว์พื้นเน่าๆของผมครับ
เออแม่งเน่าจริงด้วยดำด้วยแตกลายงาด้วย
ผมจะมาทำให้มันใหม่ด้วยเซต bundle skim พื้น
คืออะไรวะงั้นผมทำก่อนเลยนะครับไม่รอแล้ว
เฮ้ยใจเย็นขออธิบายก่อนเริ่มกันเลยสำหรับชั้นแรกผสมปูนสิงห์ skim พื้น SK ศูนย์ สาม ปูน สองจุดห้า ส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนใช้วัสดุตวงที่มีขนาดเดียวกันปั่นผสมให้เข้ากันเนื้อเหนียวแบบนี้
เออคุณไม่ต้องขึ้นไฮไลท์ตัวหนังสือก็ได้นะครับผมอ่านไม่ทัน
โอเคงั้นต่อเลยนะครับกวาดพื้นปัดฝุ่นออกนะครับใช้สิงห์ เอส เอส บี หนึ่งเทลงบนพื้นใช้แปรงทาให้ทั่ว
อีครับผมโชว์การทาเร็วแบบขั้นเทพ
เย้นั่นมันก็เร็ว ทิ้งเอาไว้ให้น้ำยาสักตัวหนึบๆสักครู่นะครับจากนั้นนำปูนที่เราผสมไว้ฉาบชั้นที่หนึ่งให้ทั่วทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะครับ ขัดจุดที่นูนด้วยกระดาษทรายให้เรียบกวาดฝุ่นปูนออกให้หมดนะฮะ จากนั้นลงมือฉาบชั้นที่สอง
เอิมชั้นที่สองต้องผสมปูนเหมือนเดิมเลยไหมครับ
ไม่เหมือนครับชั้นที่สองเราจะผสมเหลวขึ้นโดยผสมปูนสองส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ไงดูสิผมผสมรีดแล้วมันได้เรียบเว้ยทุยลิ้นพันผมผสมปูนเหลวแล้วมันรีดได้เรียบและบางมากขึ้นเยอะเลยเหมือนช่วยเมียรีดกางเกงในที่บ้านเลยครับ จากนั้นนี่เลยครับ เอส เอส สี่ร้อย น้ำยาเคลือบเงา
อ่านไฮไลท์ไม่ทันอีกแล้ว
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะแรปให้ฟัง สี่ร้อย เพิ่มความแข็งแกร่งป้องกันพื้นผิวจากรอยขีดข่วนต่างๆเพิ่มความเงางามให้พื้นผิวให้เห็นอะไรชัดขึ้นป้องกันตะไคร่เชื้อรากันน้ำได้ดีสูตรน้ำไม่มีกลิ่นฉุนไม่ทิ้งคราบขาวสามารถใช้ได้ทั้งภายในภายนอกทนต่อสภาพอากาศโอ้ยเหนื่อย
เยี่ยมเลยครับ
หอมหลา
เปล่าน้ำยาเคลือบ
ต่อกันเลยนะครับน้ำยาชั้นแรกแห้งแล้วนะครับเราลงชั้นที่สองอีกทีนะฮะเพื่อเพิ่มเนื้อฟิล์มให้มันและทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวหนึ่งวันนะครับ และนี่คือผลงานที่เราภูมิใจนำเสนอ
สุดยอดเลยแกะเทปง่ายมาก
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นคุณดูผลงานผิวหน้าพื้นใหม่ที่เราทำไว้สินะฮะเทียบกับพื้นเก่าแล้วโอ้โหคนละเรื่องเลยนะฮะ ใครที่พื้นเน่าๆก็ลองไปทำกันเลยเย้